มากันที่หน้า draft อีกครั้งนะครับผมฝั่งข้ามเลือกเป็นมูลาดแล้วเราต้องเลือก combo ทีมเราด้วยนะครับผมจึงหยิบมาเป็นโอเมนนะครับเพื่อเจอกับมูลาดแต่ทว่า เราโดนเฟกด้วยฟลอเรนติโนผมจึงเปลี่ยน Challenger เป็นวีคแทนนะครับ ก็กะไว้แล้ว ก็กะไว้แล้ว มาวันนี้เราเป็นวีค กับ combo เซเนียลนะครับ combo solo rank เลย นี่แค่เลเวลแรกแต่เขา up 2นำนะup 2นำ เก็บที่ปูก่อนครับ rune ตีไว26นะเพื่อนๆ นี่ผมถอยแล้วรอจังหวะดึงได้ซะด้วย เก็บฮิวครับขึ้นเป็นรองเท้าเกาะครับเพื่อที่เราจะเล่นกับวีคอีกทีหนึ่ง ชนกับโอเมนนี่เอ้ยไม่ใช่ ฟอร์เรโนไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับดึงกลับมาอีกที ได้แค่นี้ว่ะ ให้มันจิ้วๆไปก่อนจิ้วๆ ใกล้ๆระวังไว้ครับโดนลำ flicker ยัดดอกนี่ ตายครับ กลับไปรีเลือดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มารับ wave ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที มาครับทันครับไม่เสียหาย รีบ warp รีบกลับ รีบซ้ำผ่านทางง่ายไปว่าเพื่อนเอ้ยไม่ใช่อะ <laughs> ไปทาง เอ้า อะไรล่ะ หืม โหนี่ขนาดเวล3อันนี้ เวล3อันนี้ เพื่อถ้าเราเอาเป็น flicker นะครับอาจจะไม่รอด เจอฟอร์เรโนอาจจะไม่รอดเพราะฉะนั้นเราต้องเล่น รุมเอานะครับ1 ต่อ 1อาจจะยากต้องรุม ไม่งั้นก็ต้องเปิด ulti ใส่ฟอร์เรโนก่อนนะครับ เราโดนแก้ทายตัวเลนละแต่ว่า combo กับทีมก็โอเคอยู่ เอ๊ะจะเหลือว่าทำไมกับ5 โอเค มีตินะเพื่อน ฟืบไป ไม่จังหวะพร้อมกันเลยว่า แต่ว่าโอเคครับตายอยู่ยายผมตายมักโอ้โหมัน หันปักษามาใส่ผมเลยว่ะ
ถูกโจมตี
พูดถึง skin นี้ skin นี้แอบแพงอยู่นะจำได้ว่า700คูปองเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แอบแพงอยู่ครับ อ้าว วีค วีตันในป้อมด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เชี่ยแล้ว
ครีปกำลังถูกส่งออกไป
โอ้ดูมันลำ ต้องมีทารอนก่อนวะ มาละ มาละ ทารอนผมมาละ ติ๋มหน่อย <laughs> เล่นไอ้นี่ติ๋มหน่อยน่ากลัวที่ผ่าย มาดิ เขียนอะไรนะครับ ไม่สู้นะเพื่อนๆถ้าแบบถ้าเลือดโลแล้วก็ถ้าผมฆ่าได้ผมฆ่าเลยแต่เมื่อกี้ในป้อมไม่ผมลองวัดดูไม่ได้วะ เย้ นี่ไงเย้เฮ้ย กิ้วหนึ่งสามารถดึงได้ก่อนเหมือนกันนะครับก็จับจังหวะกันให้ดี รับ wave เหมือนเดิมครับเราเดินเลนนู่นทำนู่นทำนี่นะครับมันเป็นตัวแพ้ไงก็ไม่อยากอยู่เลนเฉยๆนะ ไปหาแก๊งเลนกลางดีกว่าครับ ไม่ก็เคลียร์ creep ตรงนี้ถ้าเพื่อนฟาร์มไม่ทันนะฟาร์มหลุม เคลียร์ wave ครับไม่ใช่เคลียร์ creep หลุมตรงนี้ครับ ฟลอเรนติโนเคลียร์เราเคลียร์ตามครับ ขึ้นมาเป็น Refresher ต่อในระดับถึกผมจะเล่นคู่กับสเปลวิกที่เอามานะ Challenger Skill แต่ว่ายังเป็น rune ตีไว26 อยู่นะครับ ก็ พลังแฝงผมอยากได้ในเรื่องของ ตียืนตีบวกกับวีคบวกกับดาบด้วยนะครับก็จะมีทั้งถึกทั้งแรงด้วย ไปไม่ทันครับเอากลางเลย เคลียร์บนครับฟอเรนติโนลงล่าง ฟอเรนติโนลงล่างฟอเรนติโนลงล่าง นี่ ลิ้นจะพันเอา เก็บเลเวลไปก่อนครับตอนนี้9โอ้ หน่อยเชื้อมึงอ่ะหน่อยเชื้อนะ ใจดีกับผมได้ดีไหม หลายที่แล้วนะ สองบทเราก็ไม่กลัวครับเรายังมีวีคอยู่ดาบถึกมาพอดีด้วยครับ เรียกได้ว่าเครื่องตก เจอโอเมน cancel airline ไปโอ้โห เพื่อนลงมาดิเพื่อนจุดเขียวมีนี่เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลกูมีวีกูมีดิเชอร์เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหลฮัลโหล 7 นาทีจะ8 นาทีกูยังไม่เคยเห็นเซเนียลลงหัวผมเลย แอบบนหน่อย แอบบนหน่อยสังเกตแล้วไอ้เหี้ยจุดสีเขียวขึ้นอย่างเยอะ มันลงใครก็ไม่รู้ ผมจะช็อกเลยครับตรงนี้จังหวะนี้อาร์เตอร์ช็อกเดินล้อเข้ามาที่วงล็อกเลยครับเพื่อการันตีความตาย รู้สึกว่าจะไม่ใช่เลยว่าถ้าไม่ลงอีกทีนี่ น่าจะไม่ใช่แล้วนะน่าจะมีอะไรในใจกับผมแล้วล่ะ <laughs> กลับไปกัน wave ดีกว่าครับ เมื่อกี้ผมเห็น วอลเลโนดัน wave ซ้ายมาเนี่ย แล้วก็ลงมาที่ตัดแม่น้ำเลย ตัวมันชนะมันจะเดินยังไงก็ได้อะ
An ally has been defeated.
ไม่เล่นนะครับ หาตังค์เรื่อยๆครับตอนนี้ผมไม่เล่นแล้วก็ได้บิวขึ้นมาเป็นของกันกายภาพอีกสักนิดนึง อ้าวจัดเข้าให้ครับบอกเลยโปงป่าอะไรก็ไม่กลัวเพราะผมมีวีคมีดิพิเชอร์กดดิพิเชอร์ไปเข้าไปก่อนครับตีแค่นี้พอ
Enemy.
ขอสักแค่หนึ่ง กดเซตหนึ่งอันนะครับแล้วกันมาหลอกได้แล้ว นี่ถ้ากดคู่กันมาหลอกปาดไม่เข้าเลยเนี่ย
Enemy double kill.
ปาดได้ประมาณผมคิดว่าประมาณ 10% น่ะเกือบอมตะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เรียบ โอ้ โห หวั่นเหมือนกันนะมูลาดหวั่นเหมือนกันนะต้องเลี้ยวไปขวาเลย ไปกันต่อที่เลนกลางครับแต่ว่าน่าจะแตกแล้วแหละนี่กูจะพะ สองไว้กันปึ๊บดึงเข้ามาล็อกเข้ามาหลอยแล้วกดวีนี่ครับ
Enemy.
นี่คือคอนเซปต์ที่ผมอยากจะ ใช้เลยนะ มันเป็นตัวสุดท้ายด้วยมาหลอกเขาด้ามาเป็นจังหวะสุดท้ายครับ support เปิดหลังน่าจะเอามาปาดไอ้นี่แหละเซเนียล แล้วก็โดนผมด้วยแต่ว่าวันนี้เราเอาวิกมาก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ วิดึงว่าวติดไม่มีนะใช้ไปแล้ว ได้ไหลครับทูเรน แล้วไหล3หรือเปล่า เหมือนจะเข้าจริงครับเหมือนจะเดินอ้อมเหมือนเขาเห็นอะไรสักอย่างเหมือนที่จะเลือดโลหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ ulti เข้าไปเก็บ ultimate เข้าไปครับ เขาเห็นจังหวะครับนี่เมนป่าโคตรเอา เฮ้ยซ้าย แต่ตามไม่ทันมาเพื่อนตามไม่ทันจริง
Enemy onslaught.
ไป ข้างหน้าไปเพื่อนผมก็วิ่งตามไม่ทันเหมือนกันวะ ไม่กลับด้วยครับไปจริง เธอไปไม่ทัน ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ จูโซโคกอะรู้จักไหม เลี้ยงส่ง ให้มูลาดกับเงา ไปดีกว่าครับ ลงมาจอย ดักซ้าย ไม่ ลงไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าครับ นี่ประมาณ12จะ13นาทีแล้วนะครับก็ยังไม่เห็นมีอะไรลงหัวผม <laughs> กูจะซาวกูจะดับมาทำไมวะเนี่ย รู้ยี่ไปเอาตัวอื่นดีกว่า แอสตรงแอสซินเนี่ยออฟเลนเนี่ย ดึงดิครับ เอามาดึงชาร์จดู ชูสดาวชาร์จดู สองมาก่อนนะครับกันระเบิด ปึ๊บป๊าบโช กดดิมเชอร์กันไว้แต่ว่าเขาก็ไม่เลือกที่จะเล่นแล้วครับ
ถูกโจมตี
มาดิน้องเพราะว่าผมมี skill 2และรอเป็นเชิงแล้วกดวีคอ้าว วิได้เก็บ2ครับ เมื่อกี้เชิงกลับแล้วนะยี่กดวีคเชิงกลับแล้วบินไม่ตายเดี๋ยวว่าฟอเรโนโน่แม่ง flicker เข้ามาเลยครับโจ๊ะโอนตายเลย เอาละเพลงเกรซโนราขึ้นมาอะ combo ที่ไม่ combo พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นลงฉัน ลงกูที ลงกูที my friend ลงกูที เฮ้ย โอ้วิ่งมาปากจังหวะนี้ จังหวะนี้ ที่บอกว่ามันจะ เฮ้ยเชิงหนาเกินไปป่ะวะเพื่อนซาต้า ไอ้เชี่ย อุซาตู้เชิงอย่างหนาครับ ทำให้ฝั่งตรงข้าม
ป้องศัตรูไปก่อน
เก็บเราไป3
Destruction and reconstruction.
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้ดาวผมนั้นขึ้น เสียครับยังไงก็เสียตรงนี้ก็สเลเยอร์ เยียบไม่มีใครเก็บฝั่งตรงข้ามก็เก็บตรงเนี้ย ตี ของฟูแล้วแต่ว่า เอามาวัดกันอีกทีครับตรงนี้ เฮราชี จังหวะนี้เฮราชีกด2มาแล้วปากให้ก่อนครับ ปากพร้อม ลงมาก็ตายแบบนี้ดิครับน้อง ใช้ไปหมดเลยว่ะดิเปเชอร์วิกอะไรแม่งเข้าหลังผมเลยเมื่อกี้ ปากมาหลอกให้ไม่พอด้านหลังไม่ยิงผมเอายิงผมเอา ไม่ไงไม่มีโอฟแล้วนะไม่มีโอฟแล้วนะ โอ้โหสู้มันแรงว่ะ มีบัฟดาร์กด้วยอ้าวแพ้เลยครับ ไม่เล่นแล้วเกม ป่วยอะไรวะ แม่งเอ้ย พยายามจะไม่เสียใจ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับจริงๆก็ ผมทำเต็มที่แล้วตั้งแต่ draft แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Challenger Skill เพื่อเจอกับ Florentino เจอ Florentino เราก็อยากอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว ยอมไม่ได้หรอกเกมหน้ามา มันคาใจอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะแพ้อย่างเงี้ยมันแบบว่าอะไรวะ เพื่อนเข้าใจว่าแบบอารมณ์มันแบบอีหยังวะ เจอกับชาร์ลอตครับเกมนี้ อีอย่างจริง คุ้มคึ้มเลยอะอารมณ์คึ้มเลยอะมาดิ คึ้มเลยอะโอ้โหมาเล่นเชิงว่ะโอ้เสีย Challenger Skill ฟรีอ่ะ ไม่เลยความมั่นเป็นเหตุสังเกตได้โทษครับพี่ โอ้ ขอเคลียร์เลนได้แบบครับโอ้โห ใส่แผ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แช่ได้สวยแช่ได้เย็นแบบนี้ เราไม่ไหวกับชาร์ลอตหรอวะตัวเราไม่ไหวกับชาร์ลอตอ่ะผมไม่ค่อยได้ชนซะด้วยสิอ้าวแม่งล็อกพี่จังหวะอีก เอาตัวไหนดีเอากูมุนไปหมดแล้วเออสะบัดสักทีเอาเออ ปวดหัวแล้วปะ <laughs> มาคราวนี้เรามี ulti กับวีค หลบมาก่อนสวน คราวนี้ปากแล้ววีคครับ1-1 1-1มาน้อง1-1มาน้อง แต่ผมว่าสู้ได้แล้วว่ะ เออปากแล้วกดวีกด skill 2แล้วผมว่าสู้ได้แล้ว เมื่อกี้เวเลสก็มาช่วยนะครับก็ขอบคุณมาก แต่ที่หลังไม่ต้องว่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มาช่วยดีแล้วครับ
Faced with a chaotic world,
จะได้ปิด damage ได้ไวๆหน่อย
destruction and
เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมจะลองไม่ออกตัดเลือดดูนะครับ ผมจะลองดูก่อนว่าถ้าวีค ยืนปาดไปเลยบวกทารอนเนี่ยวีคทารอน แล้วก็พลังแฝงนกกระจิบเราจะไหวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมให้ creep หมาม่วงตี creep เราให้ตายก่อนนะให้หมดครับโอเค เขาจะเสีย creep ทั้งหมด100กว่าบาทนะครับ มารับ wave ไม่ทันนั่นเอง
ฝากดูแล
เพราะเกมนี้มัน deny creep ไม่ได้เนาะไม่เหมือนกับ .A ไม่เหมือนกับฮอนนะครับ
ฉันขอบัฟนะ
ถ้ามีนี่แบบโหโดนกดยับนะผมบอกเลยถ้าตัวแพ้ทางนี่โดนกดยับเลยนะครับ เลือกแบบฮีโร่มาแพ้ทางโดน deny creep ไม่ให้ รับตังค์ไม่ให้รับเวลผมบอกเลยถ้าเป็นเกมแบบนั้นนะ
ถูกโจมตี
มันกว่านี้แม่งเชิงจิตวิทยาแบบมาเต็มมาเกมอะ
Bloodbath.
แบบเข้ามาดิอย่าเอา creep บอกตายนะ
ถูกโจมตี
If you beg for mercy,
นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คล้ายจะเป็นลมทาถูทาถูยาหม่องตาถ้วยทอง ชื่อหม่องนะจ๊ะมาดิมาดิผมรู้สึกว่าวีคมันคุ้มค่าจริงที่ผมเอามาใน จิ้ววันนี้
Defeated an enemy. Your team has destroyed
Yeah bro ไม่มีคอมโบไม่เอาแล้ว ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะกลับบ้านดีกว่า ไปทำอะไรที่เล่นก้านเนี่ยชาหลุดอุ้ย ไม่ใช่ชาหลุดแล้วอันนี้ชาหลอดจริงเขาไม่ได้หลุดแล้วนะครับตีป้อม คนจริงมันต้องตีป้อมอยู่แล้ว บ้าคงบ้าคิวอุ้ย คลิปเข้าหน่อยเพื่อนผมจะเข้าไป ไว้กดผิดจังหวะนะครับน้องแต่ว่าในจังหวะนี้ไม่ต้องก็ได้ ถ้าหรือว่าวีคพวกโอเมนจะสู้ได้จริงๆ ฮาลาเลฮิ ฮาลาเลฮาเลฮาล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 าฮูฮูฮัตตนี่จังหวะ เอาพลู เอาไปตายด้วย เอาเพจาด <laughs> กูรอด
An enemy has been defeated. Double kill.
เหมือนเดิมเลยดิบริเชอร์มานี่เล่นกับวีคนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าว ลางเก็บไปคอหรือเปล่าน่ะ โอ้โหไม่ต้องเล่นกันแล้วทีนี้จบบ้าน ไม่สนใจเพราะว่าผมเพิ่งแพ้มาผมไม่สนใจไม่หิวไม่คิวไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> โอเคนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับผม จริงนะเมื่อกี้แม่งผมกะจะแบบวันนี้กูพอแล้ว บวกมาว่าน้องจัดไปครับเกมนี้
I will carve out a
ครับ วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนฝันดีครับ